สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรพรเซียงฉินค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเตศิณีกินนารีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพรเหรียญจื้อค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่อง แตกหรือไม่ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อย่างแรกลูกโป่ง2ลูกค่ะ
2จานรองค่ะ
3เทียน2เล่มค่ะ
4ไฟแช็กค่ะ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย อย่างแรกเราจะเป่าลูกโป่งให้เป็นแบบนี้ค่ะ
ใบที่2ใส่น้ำค่ะ ต่อไปจุดเทียน แล้วเอาไปวางที่จานค่ะ แล้วก็เอาลูกโป่งทั้งสองใบมาลนไฟค่ะ
เพื่อนๆคิดว่าลูกโป่งใบไหนจะแตกเอ่ย
ไปดูกันเลย
สรุปผลการทดลอง
ลูกโป่งใบที่1ที่ใส่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อนำไปลนไฟจะแตกทันที แต่ลูกโป่งใบที่2ที่ใส่น้ำเมื่อนำไปลนไฟจะแตกช้ากว่าลูกโป่งใบที่1ค่ะ
เนื่องจากลูกโป่งที่ใส่น้ำสามารถดูดซับความร้อนจากเปลวไฟของเทียนได้ จึงทำให้ผิวของลูกโป่งไม่ถูกเผาไหม้และระเบิดค่ะ
จึงทำให้ลูกโป่งไม่สามารถแตกนั่นเองค่ะ
ถ้าชอบพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย